กราบนมัสการหลวงตาเทพครับผมวัดป่าโคกกะลันเนาะพี่น้องเนาะครับผม เก็บภาพบรรยากาศครับผม งานบุญกฐินครับผมพี่น้องวัดป่าโคกกะลันธรรมารามพี่น้อง วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เมื่อนี้ก็วันเป็นวันที่ ยี่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ตุลาคมครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาจากสตึกพี่น้องก็ได้เอา ปัจจัยนะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเอากองกฐินมาสองกองครับผมกับ บูชาผ้าไตรชุดหนึ่งครับผม ไปไปกราบนมัสการ พระอาจารย์แตนแหละพี่น้อง เอา คุกฐินครับผมขันกฐินไปบ้างเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ กล้วยหอมเตี้ยพี่น้องมาใส่กองกฐินเครือนึงครับผมเก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ อยู่วัดป่าโคกกะลั่นครับผมธรรมารามพี่น้องอำเภอศรีขอรภูมิครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผม มีโรงทานอยู่ด้วยพี่น้องเด้อครับผมโรงทาน โรงทานวัดครับผม มีให้กินอยู่ครับผมตลอดมือเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศครับผม สถานที่บูชาผ้าไตรมีพี่น้องเด้อครับผมนี่ อัฐบริขารเนาะพี่น้องเนาะครับผมไปบริการ พี่บริการน้องครับผมพี่น้องตามกำลังศรัทธาครับผมมีชุดใหญ่ชุดน้อยครับผม เก็บภาพบรรยากาศครับผม วัดป่าโคกกะลันธรรมารามพี่น้องอำเภอศรีขอรภูมิครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม อนุโมทนานำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับผมลำลำไปเรื่อยครับผมอยู่มีดีมีแห้งสุขุสุขคนครับผม ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาเทพครับผม เห็นบุญเนท่านครับผมตามกำลังศรัทธาครับผม ให้ลำลำเรื่อยสุขุสุขคนครับผมเก็บภาพบรรยากาศอยู่วัด ป่าโคกกะลันธรรมารามพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ